ก็สำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงแมงมุมนะครับก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่าแมงมุมเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินแมลงเป็นอาหารนะครับไม่เว้นแม้แต่พวกเดียวกันเองทารันทูล่าด้วยกันเองหรือแม้แต่พันธุ์เดียวกันก็สามารถกินกันเองได้นะครับแต่มันก็มีบางชนิดนะครับซึ่งเป็นข้อยกเว้นนะครับที่สามารถเลี้ยงรวมได้นะครับ ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับวันนี้อยู่ผมจ้าจาก Channel Exotic Reals นะครับวันนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายของโปรเจกต์ที่ผมตั้งใจทำแล้วนะครับก็คือโปรเจกต์เลี้ยงรวมแมงมุมทารันทูล่านะครับห้าตัวนะครับก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของโปรเจกต์นะครับแต่ว่าผมเนี่ยมีวันเก่าๆของโปรเจกต์ที่ผมเริ่มทำตั้งแต่แรกเนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูอยู่แล้วนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงแมงมุมนะครับก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่าแมงมุมเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินแมลงเป็นอาหารนะครับไม่เว้นแม้แต่พวกเดียวกันเองทารันทูล่าด้วยกันเองหรือแม้แต่พันธุ์เดียวกันก็สามารถกินกันเองได้นะครับแต่มันก็มีบางชนิดนะครับซึ่งเป็นข้อยกเว้นนะครับที่สามารถเลี้ยงรวมได้นะครับซึ่งมันเป็นเสน่ห์มากๆเลยนะสำหรับแมงมุมทารันทูล่าที่สามารถเลี้ยงรวมได้คุณลองนึกภาพปกติเราเลี้ยงแมงมุมทารันทูล่าเนี่ยตัวเดียวมันก็สวยงามมากอยู่แล้วในเรื่องของการจัดที่เลี้ยงเรื่องการทำรังอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเลี้ยงเป็นฝูงได้ล่ะมันจะสวยขนาดไหนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา ทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของโปรเจกต์แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปไปกันเลยครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มการจัดตู้กันเลยครับอันนี้เป็นป้ายชื่อแบบเตรียมเตรียมพร้อมมากอันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับเป็นรากไม้นะครับอันนี้จะใช้ในเรื่องของการตกแต่งตู้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรองพื้นนะครับ ที่เราจะใช้กันในวันนี้ก็อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับเทรองพื้นนะครับลงไป ในตู้กระจกนะครับ เราจะทำชั้นหน้าดินก่อนนะครับโดยผมตั้งใจที่จะทำให้ด้านหน้าของตู้นะครับอ่า ไม่ไม่สูงมากนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปนะครับจากต่ำไปหาสูงนะครับจะได้เห็นแบบเป็น layer หน่อยนะครับต่อไปนะครับเราก็จะทำการใส่ที่หลบให้กับเขานะครับตัวนี้ก็ช่วยนะครับในเรื่องของการเลี้ยงรวมนะครับคือถ้าเขามีที่หลบเยอะๆเนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของการลดความเครียดต่างๆได้นะครับแล้วก็มีที่หลบอ่ะมันดีกว่านะครับ เขาจะได้มีพื้นที่ส่วนตัวของเขานะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับการเลี้ยงรวมนะครับอาหารห้ามขาดนะครับถ้าอาหารขาดนะครับบางครั้งนะครับเขาก็จะกินกันเองนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจธรรมชาตินะถ้าเขาหิวเขาก็ต้องกินกันเองเพื่อความอยู่รอดนะครับเพราะฉะนั้น อาหารเนี่ยห้ามขาดนะครับ แล้วก็การที่มีที่หลบอะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าจะช่วยได้นะครับ แล้วก็การที่แบบมีที่หลบเยอะๆก็ก็สวยงามดีเหมือนกันนะครับ ไม่ได้แปลว่าจะช่วยในเรื่องเรื่องของการลดความเครียดของแมงมุมเรื่องของที่หลบที่ซ่อนอะไรอย่างเดียวนะครับถ้าเราแต่งสวยๆ ก็สวยเหมือนกันนะครับ เรื่องการแต่งตู้อะไรเงี้ยมันไม่มีแบบ อะไรตายตัวนะครับแล้วแต่จินตนาการของเพื่อนๆเลยเนี่ยว่าอยากจะได้แนวไหนนะครับ โอเค แล้วเราก็สเปรย์น้ำให้ความชื้นลงไปนะครับ อันนี้ผมจะสเปรย์น้ำคืออันนี้ผมตั้งใจที่จะฉีดพวกคราบรองพื้นที่มันติดอยู่ที่ขอบกระจกลงไปด้วยนะครับ มันอาจจะทำให้ชื้นเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเปิด เปิดฝาตู้ทิ้งไว้นะครับ ให้ความชื้นเขาระบายออกนะครับ ตู้นี้นะครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีหลายมุมนะครับ ที่จะสามารถทำให้แมงมุมนะครับ ลงไปหลบซ่อนได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็มีมุมมีรูนะครับ ตรงนี้ก็มีมุมมีรูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตู้นี้ค่อนข้างที่จะโอเคละนะครับ โอเค เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนวันที่ผมจะปล่อยแมงมุมนะครับ ลงตู้เลยดีกว่าเนาะ โอเคปะ โอเคครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่น้องแมงมุมนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เป็นน้องบาฟูรินะครับ ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ตู้นี้เราจะใส่ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ แต่ผมตั้งใจนะครับที่จะปล่อยน้องแมงมุมนะครับ ลงตู้นะครับ วันละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ พอดีว่าผมเคยได้รับคำ อ่า เขาเรียกว่าอะไร คำแนะนำนะครับ จากรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ บอกว่าให้ปล่อยวันละหนึ่งตัวนะครับ ให้เขาไปแบบไปมีที่อยู่ไปทำที่อยู่ของเขาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยปล่อยตัวต่อไปนะครับ วันละตัววันละตัวนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นมอสนะครับ ที่ผมตกแต่งเพิ่มเมื่อวานนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะสวยหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าแมงมุมจะรื้อหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามดูอีกทีนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะมาทำการนะครับ ปล่อยแมงมุมลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ ดูแมงมุมกันก่อน นะครับ คือเรายังไม่ได้เห็นตัวเลย เราจะปล่อยลงไปละ มา เดี๋ยวเรามาให้ดูกันก่อน อันนี้เป็นน้องแมงมุมนะครับ ขนาดประมาณ สอง นิ้วนะครับ คือตอนนี้นะครับ ขนาดของน้องก็ยังไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังนะครับ ว่าสีเขาจะสวยตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ก็ต้องรออีกสักพักนะครับ ให้เขาโตอีกหน่อยสีเขาถึงจะเริ่มมานะครับ แต่ก็คือเริ่มมาแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ยังมาไม่ชัดนั่นเองนะครับ คือถ้าโตเต็มวัยแล้วเนี่ยก็สวยงามมากนะครับ สำหรับใครที่อยากจะลองแบบอยากจะลองเลี้ยงแมงมุมฝูง หรือว่าคือตัวนี้เลี้ยงเดี่ยวก็สวยแล้วนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงเป็นฝูงมันก็จะยิ่งสวยไปใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเลี้ยงได้มากถึง สามสิบ ตัวเลยนะครับ ผมเคยผมเคยผมเคยดูแบบ พี่ๆในวงการนะครับ รวบรวมข้อมูลไว้นะครับ ว่า สามสิบ ตัวก็ปล่อยได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการปล่อยตัวแรกลงไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ทุกคนก็รอดูไปพร้อมกันนะ ผมก็ไม่เคยเลี้ยงแมงมุมเป็นฝูงมาก่อน ลงไปแล้วลงไปแล้ว เดี๋ยวรอให้เขาหาที่อยู่นะ พรุ่งนี้น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าเขาทำรังยังไงนะครับ เพราะว่าชนิดนี้ค่อนข้างที่จะทำรังสวยนะครับ ปูใยเยอะมากนะครับ เราจะเห็นเลย นะครับ เราก็ปล่อยให้เขาเข้าไปก่อน อยู่ตรงนี้ซะมากตัวเนี้ย ไม่รู้สิ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้เช้านะครับ ว่าเราจะเห็นเขาทำรังตรงไหนนะครับ อันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะครับ ในเรื่องที่พี่ผมแนะนำมานะครับ ว่าให้ปล่อยวันละตัวเนี่ย ผมเข้าใจประมาณนี้นะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าสมมุติเราจะปล่อยห้าตัวเนี่ย แล้วเราปล่อยรวมกันเลยวันเดียวห้าตัวเนี่ย อาจจะเกิดการที่แบบเขาหาที่อยู่ไม่ได้แล้วเขาวิ่งกันวุ่นวายนะครับ แล้วก็ อาจจะมีการกินกันอะไรเงี้ย อืม มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าเขายังไม่มีที่อยู่ที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ คือชนิดเนี้ยเขาไม่ได้เลี้ยงรวมตั้งแต่เด็กเหมือนพวกสายต้นไม้นะครับ ถ้าเป็นสายต้นไม้เนี่ย หลายๆตัวเนี่ยเขาจะปล่อยเลี้ยงรวมตั้งแต่เด็กเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับชนิดนี้นะครับ พี่ผมรุ่นพี่ผมเนี่ยแนะนำนะครับ ให้ให้ปล่อยเลี้ยงรวมตั้งแต่ประมาณหนึ่งนิ้วขึ้นไปนะครับ อันนี้ข้อมูลตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่ามาจากอะไรนะ ใครที่มีข้อมูลดีๆนะครับ ก็นำมาแชร์กันนะครับ โอเคครับทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ของการที่จะปล่อยแมงมุมลงไปนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเมื่อวานนะครับทำรังอยู่นะครับ แต่เราไม่อยากเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการปล่อยตัวที่สองลงไปเลยนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการปล่อยเจ้าแมงมุมลงไปนะครับ อันนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้เพิ่งปล่อยใส่กล่องเล็กไปนะครับ คือเห็นไหมว่าเขาเริ่มทำใยแล้วนะครับ คือตัวนี้มันทำใยเก่งจริงๆนะทุกคน ใครชอบแบบแมงมุมสายทำใยสวยๆนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ไปไปลงไปลงไปอย่าให้ยาก โอ๊ย โอ้ยตัวนี้ตัวนี้ท่าลงพิสดารมากนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับ หวังว่าจะไม่มาอยู่ตรงมอสนะครับ เพราะว่าถ้ามาอยู่ตรงมอสเนี่ย เขาจะทำการรื้อมอสที่ผมปูไว้ แล้วมอสก็จะไม่สวยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของการเลี้ยงแมงมุมนะครับ เกิดขึ้นได้เสมอ มาทุกคน เมื่อผ่านวันที่สองไปแล้วก็มาวันที่สามนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยทำใยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหวังว่าจะทำใยสวยในตู้กระจกนะครับ ไป ลงไป เราไม่อยากเสียเวลาเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ตัวที่สามแล้วนะทุกคน ใกล้จะถึงความจริงละ ครึ่งทางเลย ครึ่งทางมาละ ก็ทั้งหมดห้าตัวนี้นะครับ ผมก็อยากจะให้เป็นตัวเมียทั้งห้าตัวเลยนะครับ เพราะว่าคือก็อยากจะให้เขาอยู่กันยาวๆทั้งห้าตัวเลยนะครับ ไม่อยากจะซื้อมาเติมใหม่เนาะ ไม่อยากจะจัดใหม่ด้วย ก็อยากให้เป็นตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับ คือเป็นตัวเมียมันก็จะอายุยาวกว่าตัวผู้นะครับ ซึ่งหลายๆคนที่เลี้ยงแมงมุมก็จะรู้กันอยู่แล้วนะตรงนี้ อืม ก็คาดหวังนะครับ ให้เป็นตัวเมียทั้งห้าตัวนะครับ แต่มันก็น่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวที่ปล่อยลงไปเมื่อกี้นะครับ หาที่อยู่ได้แล้ว น่าจะทำรังตรงนี้แหละตัวนี้ โอเคครับทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันมาถึงวันที่สี่แล้วครับ อันนี้เป็นรังของตัวเมื่อวานนะครับ ที่ผมเพิ่งปล่อยไปนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีแนวโน้มนะครับ ว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่ง แต่ผมไม่เห็นตัวเขา แล้วก็ไม่เห็นใยที่เขาปูไว้นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็จะมาทำการปล่อยอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราก็เดินทางมาถึงวันที่สี่แล้วนะครับ อันนี้ตัวนี้ทำใยดีมากนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเล็กกว่าเขาเลยในพวกทั้งหมดนะครับ ไปลงไปง่ายๆหน่อยนะลูก พวกนี้มันดื้อครับทุกคน เวลาแบบจะให้อยู่ที่แบบใหญ่ๆสบายๆ ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะอยู่กันนะ ดูเลย ลงยากลงเย็น ลงง่ายๆหน่อยสิ อีกนิดเดียว เออ ลงไป นั่นแหละเรียบร้อย ตัวนี้ไม่ยอมลงดินนะทุกคน อยากจะเป็นแมงมุมต้นไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆ ไม่ยอมลงนะทุกคนจริงๆ เนี่ยเกาะอยู่ตรงนี้สงสัยอยากเป็นแมงมุมต้นไม้นะ <laughs> คือเขายังไม่รู้จะไปตรงไหนมากกว่านะครับ ปล่อยเขา เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับทุกคนนะครับ วันนี้เราก็เดินทางมาถึงวันที่ห้านะครับ เป็นวันสุดท้ายของการทำโปรเจกต์เลี้ยงรวมบาฟูริห้าตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทำให้โปรเจกต์เราเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็คือการปล่อยตัวสุดท้ายลงไปนะครับ ตัวนี้ก็ทำใยดีเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับ ในภายหลังนะครับ เดี๋ยวรอสักประมาณสามเดือนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค แต่วันนี้เราปล่อยตัวนี้ลงไปก่อนนะทุกคน ไปรีบๆลงไปนะครับ อย่าทำให้มันยากเย็นเรียบร้อย ตัวนี้ลงง่ายนะทุกคน ลงไปแล้วนะ ก็ปูใยสวยๆนะ แล้วก็อย่าไปพลาดกินกันเองเด็ดขาดนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้เลี้ยงรวมบาฟูริห้าตัวนะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเลี้ยงรวมบาฟูริทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ก็สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ประมาณ สาม เดือนแล้วกัน เดี๋ยวอีก สาม เดือนจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ก็คืออยากจะปล่อยให้เขาทำรังทำอะไรเงี้ยนานๆก่อน แล้วก็ให้เขาโตขึ้นกว่านี้อีกหน่อยนะครับ สีจะได้เริ่มมาเพื่อนๆจะได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ ก็นั่นแหละครับ อีก สาม เดือนเดี๋ยวเจอกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ จุ๊บๆ